สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็น deck list ของนารุคามิสาย แวนควิชเชอร์ นะครับ เพราะว่าในชุด บี ที สิบสอง ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของภาค V เนี่ย จริงๆ ยังไม่สุดท้ายดิต้องมีเงือกอีกชุดแต่ช่างมันเถอะ ก็จะใช้ Dragonic Vanquisher Full Bronto ตัวนี้เป็นตัวปิดสกอร์นะครับ ซึ่งมันสามารถทำท่า van ลุกได้ แต่ว่าเงื่อนไขมันจะมี สอง อย่างก็คือจะต้อง van ชื่อ Vanquisher นะครับ เพราะงั้นก็เลยจะใส่ Vanquisher ร่างเก่ามาด้วย เพราะว่าจะใส่เอาชื่อกับใช้ทำเกมช่วงต้นได้ แล้วก็ ตัว Full Bronto ต้องโดน bind ตอน Battle Phase ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้ก็จะใส่ตัวที่สามารถบายมือในช่วง Battle Phase ได้มาเพิ่มนะครับสามตัวนี้ โอเค skill ของ Full Bronto เนี่ยบอกว่า unit นี้ให้นับว่าชื่อ Dragonic Vanquisher เฉยๆได้ด้วย ก็คือนับว่าเป็นชื่อเดียวกันได้ จริงๆ คือมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันจะต้องเพื่อเงื่อนไข skill นั่นแหละ ไอเทคที่สองนะครับบอกว่าเมื่อลงช่อง van แถวหน้าทั้งหมดพลังบวกหมื่นจนจบ turn text ที่ สาม บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูก bind จากมือใน turn ของคุณ ถ้า van คุณชื่อ Dragonic Vanquisher เฉยๆ เพราะงั้นมันก็เลยไอ้นี่ <laughs> มีเทคแรกมาด้วย เพื่อให้มันทำกับตัวเองได้ ทิ้งมือหนึ่งใบ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก bind จากมือใน turn คุณ ถ้า van ชื่อ Dragonic Vanquisher ทิ้งมือหนึ่งใบ ride การ์ดใบนี้จาก bind zone ในสภาพ stand และ drive ของ unit นี้ลบหนึ่งจนจบ turn ในช่วง end phase ของ turn นั้น คุณจะไม่ได้ give Accel และเมื่อจบ turn ride เกรดสามจาก soul หนึ่งใบในสภาพในสภาพนอน เทคนี้ใช้งานจากการ์ดชื่อเดียวกันได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น เพราะงั้นก็จะทำท่า van ลุกได้ได้ทีเดียว นะครับ แต่ว่า คุณผู้ชมอาจจะงงๆนิดนึงเรื่อง ไม่ได้ Accel ตอน end phase ก็คือหมายความว่าสมมุติ คุณ ยืนเป็น Vanquisher อย่างนี้ turn นี้คุณ ride เป็น Vanquisher คุณจะได้หนึ่ง Accel ถ้าเกิดคุณใช้ text ของ Full Bronto โยนไป bind zone แล้วเด้งกลับมา คุณจะได้ Accel อีกช่องหนึ่ง แต่ว่าพอจบ turn ปุ๊บ คุณจะถูกบังคับให้ ride เป็นเกรดสามอีกใบหนึ่งใน soul ในสภาพนอนแบบนี้ ซึ่งจังหวะที่เอากลับมา ride อย่างเงี้ย คุณจะไม่ได้ Accel แค่นั้นเอง เพราะมันจะไม่ได้ตอนจบ turn แต่ว่าตอนที่ Full Bronto โดดลงมาเนี่ยมันยังได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคคร่าวๆ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดคุณ ride turn นี้คุณ ride เป็น Full Bronto ก่อน อย่างนี้เทคที่ สอง ก็จะทำงานนะครับ แถวหน้าจะบวกหมื่น หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณใช้ท่า van ลุก bind Full Bronto จ่ายค่า cost Full Bronto อีกใบโดดกลับมาอย่างนี้ แถวหน้าคุณก็จะบวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งจาก text auto ของมันทั้งสองครั้งนะครับ ก็จะบวกจนจบ turn ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณยืนเป็น ตัว Vanquisher ตัวเก่าเนี่ย แล้วคุณทำเงื่อนไข skill แรกสำเร็จก็คือใน turn คุณ ถ้าการ์ดของใครก็ได้ถูก bind ใน turn นี้รวมกัน สาม ใบหรือมากกว่า แถวหน้าทั้งหมดคุณจะพลังบวกหมื่น text นี้เป็น text continue ถ้าเกิด Full Bronto มันได้ทับอย่างนี้ ไอ text ของ Vanquisher ตัวนี้จะหาย คุณจะได้แค่บวกหมื่นจาก text ของ Full Bronto เท่านั้น นะครับ จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้แต่ว่าผมใส่มาเพื่อ เอาไว้ติดชื่ออย่างหนึ่งแล้วก็ใช้ทำเกมด้วยเทคล่างนะครับ เทคล่างของ Vanquisher บอกว่าจ่าย counter blast หนึ่ง ใบแถวหน้าผู้เล่นคนใดก็ได้หนึ่งใบ ถ้าใน soul ของคุณมีเกรดสามคุณและคู่แข่งเลือกมือตัวเองเลือกใบมือตัวเองคนละใบด้วย นะครับ ก็เอาไว้ตัดบอร์ดฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละถ้าเกิดมีเกรดสามใน soul ได้ตัดมือเพิ่มด้วย ดังนั้นมันจะมีบางทีที่สมมุติ turn ที่แล้วคุณได้คุณใช้ท่าของฟูบอนโทไปแล้ว turn นี้คุณกลับมาเป็น Vanquisher เพราะว่าคุณจะโดนบังคับได้นะครับ เปิด turn มาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามมีบอร์ดอ่ะคุณกดเทคไอ้นี่ก่อนได้ ใบแถวหน้าฝ่ายตรงข้ามใบมือเราและเขาคนละใบ นั่นแหละก็จะตัดบอร์ดตัดมือเขาได้แล้วมันทำให้ รวมกันมีโดมบายสามใบ wave แรกที่คุณตีจะบวกหมื่นจากเทคของตัว Vanquisher ตัวนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับหรือว่าเผื่อในกรณีที่ฟูลบอนโทใบอื่นไม่ขึ้นมืออย่างเงี้ย ก็เล่นด้วย Vanquisher ตัวนี้ไปก่อนเลยก็ได้ตัวมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ใช้ได้อยู่ นั่นแหละ ส่วนตัวที่จะทำให้บายในตอน battle ได้นะครับก็จะเป็นสามตัวนี้จริงๆหลักๆมันจะเป็นแจ็คกี้ช็อตแหละผมก็อยากจะใส่เพิ่มนะแต่ว่าที่มันเต็มผมก็เลยใส่แค่สามใบหรือไม่งั้นคุณเอาไอ้ Rock Climb Dragoon มาใส่เพิ่มเป็นแจ็คกี้ช็อตก็ได้แจ็คกี้ช็อตแม่งเก่งจริง แต่ว่าผมแค่กลัวว่าถ้าใส่เกรดสามเยอะเกินไปมันจะเล่นลำบากเฉยๆ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยนคุณเปลี่ยนได้นะ หรือว่าเอาไอ้นี่มาเปลี่ยนก็ได้ นะครับ แจ็คกี้ช็อตบอกว่า เมื่อตี van บายมือหนึ่งใบ บายแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบและถ้าแถวหน้าคู่แข่งไม่มี rear guard คุณได้จั่วหนึ่งด้วย ส่วนอีกเทคบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ตีถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard และ vanguard คุณชื่อ Dragonic Vanquisher วิ่งเข้า soul แล้วจั่วหนึ่ง คุณจะเห็นได้ว่าเทคแรกมันทำให้บายตอน battle ได้แล้วไม่เสีย cost ด้วยมันแค่บายการ์ดจากมือหนึ่งใบก็คือยังไงก็บาย <laughs> ฟูบอนโทอยู่ดีก็ทำให้เทคเกิดต่อนะครับมันเก่งตรงนี้ ควรจะใส่สี่แต่ว่าอันนี้ผมกลัวเฉยๆแต่ว่าคุณจะใส่สี่ก็ได้นะไม่มีปัญหาส่วนใบนี้ นะครับของเก่าหน่อยมาจาก อี บี สิบสอง นะครับ เทคบอกเอ่อ Vortex Shred Dragon เทคบอกว่าเมื่อตีถ้า van ชื่อ Dragonic Vanquisher ถอด soul หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วบายมือหนึ่งใบ ก็คือสามารถบายตัว ฟูบอนโทตอน Battle Phase ได้ ครับ แล้วก็สุดท้าย Rock Climb Dragoon เมื่อจบ battle ที่ตี ถ้า van คุณชื่อ Dragonic Vanquisher retire unit นี้จั่วหนึ่งบายมือคุณหนึ่งใบ แล้วบายแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ นะครับการบายมือเป็นค่า cost ของ skill นี้ จ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้ ถ้าไม่จ่ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อ ถ้าเกิดคุณจ่าย ด้วยการบายค่า cost ด้วยการบายมือของคุณหนึ่งใบ คุณได้บายแถวหน้าเขาหนึ่งใบ แล้วถ้าเกิดคุณบายเป็นฟูบอนโทฟูบอนโทก็โดดลงมาลงช่อง van นั่นเอง ด้วยเทคของตัวฟูบอนโทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวบายมือค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมันจะต้องมันควรจะต้องมีตัวลด cost หน่อยนอกเหนือจากตัวฟูบอนโทนะครับ ผมก็เลยใส่มาสองตัวก็จะเป็นชาทูล่ากับ เชนโบรากูน ชาทูล่าบอกว่า เมื่อถูก bind จากมือใน turn คุณ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้ ถ้า call อยู่นี้จะบวกหมื่นจนจบ turn ด้วย นะครับ อีกเทคนึงบอก ถ้ายืนอยู่บนช่อง rear guard แล้วตี hit van ถอด soul หนึ่งจั่วหนึ่งแล้ว bind แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ อ่า ก็เอาไว้ตีขู่ได้ เอาไว้ลด cost โดดลงมาทำรอบเพิ่มตีอะไรได้หมดนะครับ เก่งใบนี้ก็เลยใส่มา เผื่อว่าในสนามของเรามีไอ้สามตัวนี้เยอะๆ แล้วในมือของเรามีชาทูล่ากับฟูบอนโทอย่างเงี้ยก็ใช้คู่เนี้ย เพิ่มรอบตีได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเชนโบดรากูนนะครับ เทคบอกว่าเมื่อถูก bind จากมือใน turn คุณ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้เลย ง่ายๆ แค่นี้ไม่มีอะไรมาก อีกเทคนึงบอกว่าเมื่อลงช่อง van เปิด top เจ็ดโชว์แวนควิชเชอร์จากนั้นหนึ่งใบนำขึ้นมือสับกองก็เอาไว้หาสองตัวนี้ ขึ้นมือ เอาไว้หาเกรดสามขึ้นมือนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ deck นี้ผมยังใส่ตัวฟินิกด้วยนะครับฟินิกบอกว่า เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก bind ใน turn คุณและ unit นี้อยู่ใน drop zone คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ ถ้า call จะพลังบวก สามพัน จนจบ turn ก็เป็นอีกตัวที่ใช้เพิ่มรอบตีได้ ถ้าเกิดมี skill ในการ bind ตอน battle ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง ตัวคือแจ็คกี้กับร็อกคลายสองตัวนี้ ทำให้เทคนี่เป็นตัวเพิ่มรอบตีได้ด้วย หรือว่าคุณแค่ใช้ text ของ Vanquisher ธรรมดาก็ได้ bind ตอนตอนตอน bind ตอน main phase ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเอาคุ้มอยากจะเอารอบตีเพิ่มแบบที่ฝ่ายตรงข้ามต้องเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยก็ใช้เป็นฟินิกได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะใส่เป็น Mighty Bolt Dragoon นะครับ ใน turn คุณถ้าเคยมีการ์ดของใครถูก bind ใน turn นี้อยู่นี้จะพลังบวก ห้าพัน ซึ่งมัน bind เยอะอยู่ละ deck เนี้ย bind มือตัวเองก็นับ เพราะงั้นยังไงก็จะพลังบวกได้ง่ายมาก อีกเทคก็เป็นเทคหาเกรดสามนะครับ ลง van หรือลง rear จากมือดู top ห้า โชว์เกรดสามหนึ่งใบนำขึ้นมือเอาสับกอง ถ้านำขึ้นมือให้ทิ้งมือหนึ่งใบ นะครับ ก็เอาไว้หาเกรดสามนั่นแหละ แต่ว่ามันหาได้เยอะ คือมันหาเกรดสามใบไหนก็ได้ นะครับ มันจะช่วยเดินเกมได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า deck นี้มันจะต้องการตัวฟูลบรอนโทอยู่บนมือ นะครับ ส่วนช่อง van ช่อง van มันก็ต้องเป็นแวนควิชเชอร์สักตัวหนึ่ง ร่างไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยมีค่อนข้างสำคัญก็เลยต้องใส่ไว้ด้วยนะครับ ส่วน trigger <coughs> แปะที่สี่ draw นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใส่ front ก็ได้นะ deck นี้ใส่ใส่ได้ทั้งสองแบบ จริงๆ คือผมแค่ลืมเปลี่ยนจาก cri เป็น front เฉยๆเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก deck นี้มันยังไงมันก็จะต้องใช้แถวหน้าพอสมควรอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาคุณถ้าคุณตั้งใจจะใช้ text ของฟูลบรอนโทตีเนี่ย แถวหน้าคุณจะพลังบวกหมื่นอยู่ละ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีตัวเล่นแถวหน้าอยู่ประมาณหนึ่งคือบางทีแบบอย่างแย่เลยคุณก็ต้องลง trigger ไปตี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่ front มายังไงก็ได้เล่น นะครับอันนี้ผมแค่ลืมเปลี่ยนออกเฉยๆแหละ ถ้าเกิดคุณจะใส่ front ก็ใส่ ถ้าเกิดคุณจะใส่แปดคีก็ใส่เล่นได้ทั้งคู่ นะครับ work ทั้งคู่ไม่มีปัญหา แค่นี้ เอ่อ จุดที่คุณต้องระวังสำหรับ deck นี้จริงๆ ก็คืออย่าลืมเอา van ตีก่อน เพราะว่าฟูบอนโทถ้าเกิดคุณใช้ตัวอื่นเสกฟูบอนโทลงมาอย่างเงี้ยฟูบอนโท drive มันจะลบหนึ่งด้วย ถ้าคุณไม่เอา van วิ่งก่อนคุณจะเสีย คุณจะเสียค่อนข้างเยอะ คุณก็จะได้แค่จั่วจาก Accel สอง กับตีอีกหนึ่ง drive ของฟูบอนโทไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ต้องเอา van วิ่งก่อนเพื่อเอา twin drive นะครับ แล้วค่อยเอาไอ้พวกตัวทำเกมสามตัวนี้ตีตามเพื่อที่จะบายการ์ดจากมือแล้วเด้งลงมานะครับ ประมาณนี้ก็อย่าลืมแค่นั้นเองอ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมเช็ค drop บ่อยๆด้วยว่าคุณมีฟีนิกซ์อยู่ใน drop ไหม ถ้าเกิดมีก็จะได้วางแผนว่าเออคุณจะทำรอบตีเพิ่มหรือคุณจะเอา special board ก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็น deck ที่ต้องคิดประมาณนึงนะครับ คิดเยอะกว่าเวอร์มิเลียนแต่ว่าโอเคแหละเก่งอยู่เก่งอยู่นะครับ แค่จะต้องลำดับการตีนิดนึงนะครับ ประมาณนี้สำหรับ deck list ของ Dragonic Vanquisher นะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้บ้างนะครับสำหรับช่วงสุดท้ายของภาค V นะครับ โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ